สองสามโอเค
ผ้ามือสองค่ะ ตัวละยี่สิบสามสิบบาทนะคะห้าสิบบาทค่ะ
กุ๊กต้องเสียงแบบนี้มั่ง
เป็นลูกค้านะคะไม่ใช่แม่ค้า แต่ว่านั่งตรงแม่ค้านะคะ
วันนี้เหมาไปกี่ร้านแล้วคะ
วันนี้เหมาไปเบาๆค่ะ ไม่แพงสองร้อยกว่าบาท มาซื้อค่ะแวะซื้อได้นะคะ เสื้อกล้ามใส่ชิวๆสบายๆตัวละยี่สิบยี่สิบพี่ แวะมาซื้อได้เลยค่ะ นี่ค่ะยี่สิบบาทเอง เอาไว้ใส่ได้ ทุกงานเลยนะคะเนี่ยอีเวนต์อันนี้สวยนะ
อุ้ยสวยอยู่นะ
สวยนะ บอกเลยตัวนี้เอานะคะ ลูกค้าเอาค่ะ อันเนี้ยแวะมาดูก่อนค่ะยี่สิบยี่สิบ
ไลฟ์เองขายเอง
ผ้าดีนะคะผ้าสวยค่ะ เสื้อผ้าแม่ค้าใส่เองนะคะ เนี่ยค่ะใส่ตอนนี้เลยค่ะ แวะดูได้นะคะ นี่ค่ะตัวนี้ก็เอาค่ะ ตัวนี้ก็จะซื้อค่ะ อ่า นั่งอยู่ตรงนี้เป็นลูกค้านะคะ ไม่ใช่แม่ค้า
เหมาค่ะ
แม่มาซื้อนะคะ นี่ตัวนี้ก็ดีค่ะ
สิบบาทจ้าน้ำอ้อยสิบบาท
โอเคค่ะ ไป